สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมาพบกับอุ๋ยนะคะ วันนี้ อุ๋ยจะพามาดูเมล็ดรุ่นแรกเนาะที่อุ๋ยเพาะไว้นะ ก็จากคราวก่อนเนี่ย อุ๋ยพาไปดูรุ่นที่2ที่เป็นกระบะเนาะรุ่นที่2เนี่ยจะเพาะเยอะกว่ารุ่นแรก รุ่นแรกจะไม่ได้เยอะเหมือนรุ่นที่2เนาะแต่ว่ารุ่นแรกเนี่ยวิธีการเนี่ยยังเป็นการใช้ เป็นระบบปิดแต่ว่าใช้ถุงพลาสติกเนาะแล้วก็มัดหนังยาง เดี๋ยววันนี้อุ๋ยจะมาดูว่าเป็นยังไงบ้างเนาะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะก็ คือเดิมเลยนะคะ ตอนที่อุ๋ยเพาะเมล็ดอุ๋ยเอาไว้ตรงนี้ นี่ตรงนี้คือมันก็จะรกๆหน่อยเนาะเพราะมันเป็นที่เก็บของ ตอนแรกเนี่ยไม่ได้เอาไว้เก็บของนะเอาไว้วางเมล็ด แต่พอคราวนี้พอเขาเมล็ดเขาเริ่มแบบเริ่มงอกแล้วก็เริ่มแบบโตขึ้นมาอย่างเงี้ย มัน ความเข้มหลังๆความเข้มของแสงของมันไม่พอที่จะทำให้เขาแบบเจริญเติบโตเนาะก็คือเขายืดค่อนข้างจะยืดก็เลยเปลี่ยน ไปไว้ตรงอื่นแทนเนาะก็ตรงเนี้ยมันแต่ก่อนตอนแรกๆเลยอะ ที่เอาวางไว้อะเพราะว่ามันอยู่ใต้ต้นมะม่วงแต่ว่ามันก็จะมีแสงเข้ามาเหมือนกันเนาะเวลาตัดต้นมะม่วงเนี่ยแสงมันก็จะเยอะตอนนี้ต้นมะม่วงมันก็เริ่ม กลับมา แตก อีกเยอะเลยเนาะแล้วก็ช่วงนี้แบบกำลังให้ลูก ก็เลยไม่อยากตัดมัน แล้วก็ปัจจุบันก็ เอามาไว้ตรงนี้ นี่มาไว้ตรงนี้ ซึ่ง ก็จะย้ายไปเรื่อยเนาะที่แบบหาแสงให้เขาบางทีก็ไปอยู่ริมนู้นแต่ว่าริมนู้นเนี่ย มันจะมีแดดมันจะมีแดดช่วงเช้า ดังนั้นเนี่ยช่วงประมาณสัก10โมงเป็นต้นไปเงี้ยแดดมันก็จะทำให้เขาร้อนอุ๋ยก็จะเอาไปไว้แค่แบบช่วงบ่ายแล้วที่แดดมันไปแล้วอะแต่มันยังมีความเข้มของแสงที่เยอะกว่าตรงเนี้ยอุ๋ยก็จะไปวางไว้ตรงนู้น ค่ะก็ มาดูเลย อันนี้คือรุ่นแรกที่เพาะเนาะก็อุ๋ยจะเพาะไว้ในถุงแบบนี้เนาะ แต่ข้อเสียอย่างที่อุ๋ยบอกคือมันไม่ทนอะ คือถุงเนี่ยอุ๋ยเปลี่ยนไปแล้วรอบนึงหนังยางก็เปลี่ยนไปแล้วรอบนึงแต่ตอนนี้ก็คือขาดอีกแล้วเนาะ มันขาด คือถ้ามีกระบะว่างอุ๋ยก็จะเอาไปใส่กระบะ แล้วมันยืดต้นมันยืดแล้วด้วยค่ะ จะมีอันนี้นะคะ นี่เพาะไว้วันที่ 16 เดือน 6 ปี 18 วันนี้วันที่ 10 เดือน 2 ปี 19 เนาะ มันก็จะโตได้เท่านี้ แต่ว่าอันนี้น่าจะโตช้า เพราะว่าต้นอื่นมันน่าจะโตกว่านี้แล้วค่ะ หลายเดือนละ ตอนนี้หนังยางก็ขาดหมดแล้วเหมือนเดิม แต่ก็ยังไม่ได้ซื้อกระบะมาเพิ่มเนาะ ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนไปใส่กระบะ แล้วก็ซึ่งบางต้นก็ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างเนาะ การเพาะครั้งแรก อันนี้ต้นยืดมากเลย เฟโล ต้นยืด ก็จะมีอันนี้เป็น แฟเรียปะ เมโล อันนี้เป็นเมโล คือ มันมองไม่ค่อยเห็นละข้างใน เมโล ต้นก็ไม่ได้ยืดมากเนาะ กำลังก็ยังใช้ได้อยู่ แล้วก็มี อันนี้ ตอนแรกก็ใส่ถุงเอาไว้เหมือนกัน แต่ว่าตอนหลังก็ ตอนที่เอาออกมาดูแก้ไขก็เอามาปรับใส่อันนี้เนาะ โอ้ ต้นนี้ตายไปหมดเลยอะ่ะ ตอนแรกมันมีหลายต้นนะ เนี่ย พอมาเปิดดูทำไมเหลือแค่ต้นเดียว โห ไมริโอเสียดายจัง อาจจะเป็นเพราะว่า มีอยู่วันหนึ่งอุ๋ยเอาไปวางไว้แล้วลืมเก็บก็คือน่าจะโดนแดดไปเต็มๆเนาะ ก็เลยอาจจะตายจากตรงนั้น แล้วก็อันนี้เป็น จานบิน ซึ่ง ตอนแรกเขาก็เขียวๆอะนะ แต่ตอนนี้มันไม่เขียวแล้วอะมันเป็นแบบสีชมพู ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าที่เอาไปออกแล้วโดนแดดวันนั้นหรือเปล่าเนาะ ก็ตอนนี้เก็บเข้ามาในร่มแล้วเดี๋ยวรอดูทีว่าเขาจะรอดไหม อันนี้เป็นยิมโนจานบินนะคะ ส่วนต้นอื่นก็ดูเหมือนน่าจะยังโอเค อันนี้ก็มีล้มลมบ้างก็เดี๋ยวอุยจัด ระเบียบเขา จะเอาฟอร์เซปเนาะ จับเขาตั้งขึ้น โอ้ยอันนี้คือแบบ ขาวไปแล้วนะคะ ไม่รู้จะรอดไหม ขุดเป็นหลุม แล้วก็เอาเขาหยอดลงไป คือต้องจับเบามาก คือเขาบอบบางมาก เนาะ ก็พยายามจับเขาตั้งขึ้น นี่ก็หลุดออกมานะคะ ขุดขุดขุดให้เป็นหลุมๆไว้ แล้วก็ตัวเขาหย่อนลงไป อย่างนี้ เดี๋ยวรากเขาก็ถ้าเขารอดรากเขาก็จะเดินต่อได้เองนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน มีตัวป่วนนะคะ มีตัวป่วน มีตัวป่วนมา มีตัวป่วนมา มีตัวป่วน ตัวป่วน ตัวป่วนสวัสดีสิ สวัสดีคุณผู้ชมที่ตัวป่วน เงี้ยว เงี้ยว แบบไม่พอใจมากๆไป ค่ะก็เดี๋ยวมาทำต่อเนาะ นี่ ก็จับต้นเขาให้มันตั้งๆขึ้นเนาะแล้วก็ เอากรวดมาโรยก็ได้ค่ะเพื่อให้ตัวต้นเขาเนี่ยยืนได้เนาะ ตอนนี้ก็เริ่มตั้งๆได้แล้วเนาะ แล้วก็ดินมันเหมือนจะแห้งเดี๋ยววันนี้วีจะมาเติมน้ำด้วย ค่ะก็เดี๋ยววีจะใส่ ไปนิดนึงเนาะ ไม่มีที่ ใส่ประมาณนี้ก็พอเนาะ ไม่ใส่เยอะแล้วก็ ใส่ B1 คือ B1 อ่ะอุ๋ยซื้อมาขวดใหญ่มากแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้เนาะ อุ๋ยไม่ค่อยได้ใช้แต่วันนี้ก็เดี๋ยวมาใช้หน่อย ค่ะพอเสร็จแล้วเนาะก็คนๆ คือจริงๆอ่ะอุ๋ยซื้อ B1 อ่ะมานานมากละตั้งแต่ตอนแรกๆที่ จะเริ่มเพาะเมล็ดเนาะ ก็คือซื้อมานานแล้วแล้วก็เวลาเพาะเมล็ดเนี่ยก็จะใส่ B1 ด้วยเพื่อช่วยกระตุ้น ในการเร่งรากเขาเนาะตอนนั้นที่ซื้อมาเนี่ยยังไม่รู้ว่ามันมีตัวอื่นด้วยอย่างเช่นพวกกะปิหรืออะไรเงี้ยเนาะที่มันสามารถช่วยให้ เร่งรากได้ อุ๋ยก็ซื้อ B1 มาแล้วซื้อมาขวดใหญ่ด้วยแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้เพราะช่วงหลังๆอ่ะที่เพาะ ก็ไม่ได้ใส่เหมือนกันเพราะว่า คือบางทีก็ลืมใส่บางทีก็ขี้เกียจใส่ ก็จะ วันนี้เนาะอุ๋ยก็จะ นี่ค่ะวิธีรดน้ำแบบจุ่มเหมือนเดิมเลยก็จะจุ่มไปอย่างนี้ เพราะว่าเขาเริ่มแห้งแล้วด้วย บางทีอาจจะซึมช้านิดนึงเนาะ อุ๋ยว่าอย่างคราวที่แล้วที่อุ๋ยใช้วิธีรดน้ำแบบฉีดพ่นอ่ะ มันก็เป็นอะไรที่ง่ายรวดเร็วเนาะแต่ถามว่า2วิธีนี้ วิธีการจุ่มเนี่ยดีกว่า นี่เห็นไหมคะคือเนี่ยพวกเนี้ยคือตายไปเยอะมากน่าจะเป็นจากการที่สุก แล้วเสร็จแล้วก็ตายไปหลายต้นเลยนะคะ วิธีรดน้ำแบบเนี้ยมันจะทำให้น้ำอ่ะไม่ได้โดนตัวต้นเนาะ ถ้าพวกที่อยู่ในถุงอะความชื้นเขาจะดีมากเลยเนาะจะไม่มีมาแห้งแบบนี้เนาะแต่ว่าพอใส่กระบะปุ๊บอะมันจะแห้งแห้งไว เนี่ยในถุงก็เขาความชื้นเขาก็ยังดีอยู่เลย ไม่ต้องเอามาเติมน้ำเลยอะแทบไม่ต้องเอามาเติมน้ำเลย นี่ก็ตายไปเยอะเลยนะคะ นี่ก็ตายไปเยอะ ค่ะก็อุ๋ยก็รดน้ำแล้วเนาะ ในส่วนในตัวถุงอย่างเงี้ยเนาะอุ๋ยก็จะไม่ได้รดเนาะเพราะว่าอุ๋ยขี้เกียจแกะออกมาเพราะว่ามองว่าความชื้นเขาก็ยังดีอยู่ ก็เลยไม่แกะออกมา แล้วก็แพลนว่าเดี๋ยวจะไปซื้อตัวถ้วย ที่บอกว่าถ้าเพาะรุ่นใหม่เนี่ยจะใช้ตัวถ้วยพลาสติกที่มีฝาโดมเนาะก็แพลนว่าเดี๋ยวไปซื้อมาเนี่ยพอซื้อมาปุ๊บก็จะเอาพวกนี้ย้ายเข้าไปอยู่ในถ้วยนั้นด้วยเลยก็เลยเดี๋ยวค่อยเติมน้ำละกัน เนาะวันนี้ก็ยังไม่อยากเติมขี้เกียจแกะ ค่ะก็ วันนี้อุ๋ยก็พามาดูแล้วเนาะว่ารุ่นที่1เนี่ยมันโตได้ประมาณไหนถามว่า รุ่นที่1กับรุ่นที่2แตกต่างกันไหมอุ๋ยว่าแตกต่างเนาะรุ่นที่1อุ๋ยรู้สึกว่าเขาโตช้ากว่ารุ่นที่2นะรุ่นที่2ตอนนี้ค่อนข้างจะโตแซงไปเนาะ ในส่วนของบางต้นเนาะแต่บางต้นที่มันโตช้า มันก็ อาจจะด้วยแบบ ได้แสงไม่พอหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะก็อุ๋ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ารุ่นหนึ่งเนี่ยก็ค่อนข้างจะโตช้าหรือไม่ถ้าโตก็คือไล่เลี่ยกับแบบรุ่น2เลย ค่ะก็ วันนี้เนาะก็ เดี๋ยวลากันไปก่อนเนาะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe นะคะเพื่อติดตามดูสาระนะคะจากอุ๋ยได้ค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ